กับสาวน้อยมหัศจรรย์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆร้อยเก้าเก้ากอดกระเป๋าใบเดียวติดกายแม่พอหลังจากเรียนจบมปลายคูณสวัยมาอาศัยใช้ผ้าป่าปูนเป็นทุนสู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำบนทางปืนปูนสังคมเมืองแทนน้ำใจเจือจูนใช้ความอดทนเติมพูนให้สวรรค์ อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นคนฉันติดดินเป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงานแต่ เพราะใจเหมือนดอกยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บานได้ทุกเวลา ติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ได้ราคา วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา สวมมงกุฎดอกยายา หวนมาบ้านเรา อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นคนฉันติดดินไป จนชินหูได้ยินแต่คำสั่ง งานยิ้มได้เพราะใจเหมือนดอกยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชาวบ้านได้ทุกเวลา หัวใจ ใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้าแต่บ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยาถ่ายรูป หวนมาบ้านเรา
กับอีกหนึ่งงานเพลงที่ใช้ประกอบภาพยนตร์เรื่องขายอ้อภาคหนึ่งลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ งานเพลงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด กับงานเพลง เพชรชาวดิน
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสินแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำหลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพินแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมา จากดิน น้องอิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ เป็นผู้สาวบ้านนา เป็นให้ฉายาซุปเปอร์สตาร์หมอลำขอแค่มีงานประจำให้ได้ร้องลำกล่อมใจแฟนแฟนเขาเอิ้นว่าเพชรชาวดิน เร่โบยบินจากถิ่นไกลแสนขอเพียงแรงใจแฟนแฟนอย่าให้มันกันนั้นเอฟซีดอนดอน อดทนจนผ่านพ้นชีนก่อนเป็นเพชรเปื้อนดินมานานขอเอาเสียงลำละพานสร้างตำนานหมอลำหมอแคนบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเฮาตุพ่อยตุเจ้ายัง กันแฟนแฟนที่อยู่มองใดหัวใจยังมันแก่นบ่ลืมเงาลืมแดนลืมท้องนาป่า ดง เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นแต่เราจะเอาเผากลางแสงไฟอุ่นๆขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดันเก็บคำสอนเอามาเจียระไนเป็นเพชรแววใจข้างใจแฟนนานเสียงพิณแคนกันสุดแสดงแววหวานแต่ละแตรมาโตที่น้องยังต้องการใจและคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม แตรแต่มาเล่นแตรแต่มาเล่นแตรมาตอนที่ต้องมาเล่นแตร แตรแต่มาเล่นแตรสิเป็นเพชรแท้แต่บอกลืมมาจากใจ โอ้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  เป็นเพชรที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นแต่เราจะเอาเผากลางแสงไฟอุ่นๆขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดันเก็บคำสอนเอามาเจียระไนเป็นเพชรแววใจข้างใจแฟนนานๆเสียงพิณแคนยังสุดแสดงแววหวานแต่ละแตรมาโตที่น้องยังต้องการใจและคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม ฟอนพี่น้องฟอน เชิญเชิญ เสียงพิณเสียงแค้นแซวสวนเสียงพิณเสียงแค้นแซวสวนบนดอกลำดวนมาไล่ต้นทั่วเป็นเพชรชาวดินที่บ่ลืมลากยามาไกลจากกองหมู่แฟนกับลมสีแขนแทนทุกแรงใจบ่เคยลืมไหลผู้คอยเกื้อหนุนผู้มีพระคุณบ่ลืมสิทธิ์ลูกหลานชาวดิน บ่ลืมบ้านเอ มวนกันต่อกันแล้วกันค่ะขอเสียงคนมันมวนดังๆอีกรอบได้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะม่วนอ่อนฟอนหวานๆเด้อผู้สาวเด้อ เจ้าแม่จ้า เชิญเชิญ โอ้ยเด้อชายบ่าวห้องไก่กับไฟเวียงจันทน์บ่าวห้องไก่กับไฟเวียงจันทน์หัวใจนางลำพันคำนี้ย้อนสั่งมาตอนไหลมาพี่แน่สั่งมาตอนไหลมาพี่แน่เห็นตะฟ้าแหล่แหล่แวเวิร์ละลงหัวดอกโอ่งน้องนี่จมน้ำเสียงหากว่าเมียงงอกมากหากคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องมาตีดอกไอ้ตั้งใจเจ้าหักนางเลื่อนลูกล่างกำลังพังไม่เดินเลื่อนลูกล่างกำลังพังไม่เดินสาวสำน้อยลำเบิดเอินหาแฟนซ้อน ยังอ่อนความหักละลายไปซ้อขึ้นไม่ใจว่าทันมีห้อยพอมีคนอุ้มอ่อนอ้อยจะพอใจใส่เสมออ้อยกลางคอจะพอใจใส่เสมออ้อยกลางคอยานพ่อยานแม่บรรดาหัวใจอีหลายังงงยังแวงสอบยังก็ยังเป็นแปลงแสงหัวใจยังแดงสุขภาพชมพูหัวใจยังแดงสุขภาพชมพู ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลงตรงไกลปีถ้าแต่พี่ผู้บ่ทันเห็นสายสิเป็นคนใดสิแฟนของน้องจับจองไว้ไปเพาะแอนแฟนเบิงจับจองไว้ไปเพาะแอนแฟนเบิงในหัวใจตึงเลิกยังเกิดบ่นอนเกี่ยวขาซ้อนเกี่ยวขอซ้อนก็ยังอ่อนอ้อแอมาแม่มาเดี๋ยวมาเบิงใจสาวน้อย I love you ไม่พูดสิว่าใส่ อาเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้คอยให้จับจองสิมองสิมาขี้นางจอยใจสมอย ก็ยังว่าได้เนื้อคู่น้องไปยังมีคู่พาผู้ละกันคู่ยามเศร้าคนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 เคยพอ ที่เป็นผู้จังใดเด้อ เชิบเชิบ ขยับเข้ามาด้านหน้าเด้อแม่เด้อ ใจยังเอหัวดอยใจยังเอหัวดอยหัวใจสาวน้อยหาคอยบอกเคยถ้าแนวว่าสิเจอหักมาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บอกเคยน้อยเอ็นจอย ยาวกันตอนนี้รอบนี้กันแล้วกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะมวนมวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาดส่องสายตาจะแค้นขาหน้าลอยอ่อนไว้เห็นหน้าจอยนางเองน้อยผิดหวังละเนาะผู้เคยนั่งท่าน้องคืนหันมาให้สุขยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นกระสัดกระเซ็นใจเป็นวิวอนวิวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนทานไฟลนสำนักอีกหน่อยผู้ใดสิก้อยเอาใจมาปอนบันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คน ในให้แรงใจ เจ้าพี่น้องจ้า ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 บ่หนาวสะบัดอยู่เรื่องงานวันที่ไอ้คนจริงใจเศร้ามาวาสนาเฮาน้องน้องสำนักเอกน้อยน้องยังได้ก็เขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสามีนาก็พ่อสามีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายและไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือสลาอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา เศร้าลำขึ้นมาบ้านก็ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แหงไหวบ่นอใจคือมารอน้ำตาไหลฟูลำบ่แลบ่สู้น้องก็เลยน้องไว้ลาอยู่ขึ้นไปหูแรงใจให้ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายผู้บ่ว่าไงเด้อลาลืมนายฝากอกหาหัวเป็ดสีสะเก็ดบ้านนอกก็ห่างก็ไหลลางแม่นหักชายทำเป็นพี่น้องกันที่ทางตายเป็นหมาน้องกะสิต้นเกียเป็นคนน้องก็ได้อายมาเด้อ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 มามาบ้านบ้านน้องแม่นอ้อลำสีลำกับนางเอกน้อยเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืน ให้คืนคง สวยเธอที่เราที่ปัง สวยมีพักผู้ชายทักจนลืมขอเสียงพี่พี่ชีเสิร์ฟดังๆหน่อยเลย ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า ชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านผู้กองปังปังปังชีก็เด้งดึงเพื่อนสาวปล่อยจึงบอกเคยแพ้ภัยชีส่งสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีสอบอีกแล้วชีเส้นสบายชีงานที่หมดต้องหัวยศให้นะ สิเพื่อนชายเพื่อนสาวจะต้องต้องหลีกทางให้นะยอดฟินนาเล ละเดเมละละเดละละเดเอาเซ สร้างตำนานชีเซอ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีตกจะมีหักจะมีตายยังมันนานเพราะที่เธอไม่เคยพัง ที่จัดมาตลอดเว ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแก๊งนางฟ้า อาชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกองดังปังปังชีบอเด้งดึงเพื่อนสาวก่อนที่จึงออกเคยแม่ไปชีส่งสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสะบัดชีงัดพี่หมดต้องกลัวยศพี่นะ เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวก็ตั้งตรงนี้ข้างนี้นะเดินฟินนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือในแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าชีมาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หักจะไม่ตายเอาวันนานเพราะชีเสิร์ฟไม่เคยพัง ชีจัดหนักตลอดเว โอ้ยนะชีเสิร์ฟอีกแล้วชีเต้นสะบัดชีงัดพี่หมดต้องกลัวยศพี่นะ ชีเพื่อนเธยเพื่อนสาวก็สร้างตรงลีข้างนี้นะเดินฟินนาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือในแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ เอ๊ะ เสียงว่ามือสวดๆค่ะ ผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ อันคุณพ่อคุณแม่คะ เหงารถแห่สิบ่แม่คือบ่มีผู้ใดเต้น
<laughs>
<laughs> มีแต่ผู้สาวสนดอกมีแต่ผู้สาวสำน้อยเต้นสนดอก
รถ รถแห่รถแห่เอกเศร้าเอาไปเหมือดแล้ว
โอ้ยเนา
เอา
เพื่อให้สาวหน่อยน้ำแน่เด้อแม่เด้อ
อันพี่น้องสิเลี้ยงแถวกันไปใส่บัดที่เหนียว
มาพี่มาพี่แม่สิไปใส่ จ๋าเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะเดี๋ยวยังไปหาเด้อพ่อ
พ่อสายตาบ่ค่อยดีปานใด
พ่อ
ไม่หยัง
พ่อก็คิดว่าหลานสายตาดีสันบ่
ผู้หมอน
เดี๋ยว
ฮะ ไม่หยัง
พี่น้อง ตัวหนังสือ หล่ะก็อ่านมาออกคือกันว่าเป็นภาษาเขมรไหม
เอาสิเราสู้ฟังกันนะ
โอ้ยอ่ะ
เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนจอจานกอไก่จอจานสามเจ็ดห้าห้ามหาสารคาม แล้วก็ พอพึ่งกอไก่สี่เก้าศูนย์เจ็ดร้อยเอ็ด
เอาว่าแม่นพอผึ่งกอไก่
ไม่ยัง
พอผึ่งกอไก่กับผู้จัดการตัวนี้
เออผู้จัดการสี่เก้าศูนย์เจ็ดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนะคะ
เออ
ไม่ขยับรถระวังล้อรถหายนะคะคุณพี่คะ
นี่ นี่จะให้ลูกสาวข่อยว่าเด้อ
ล้อรถเสียสิมาโทษหมอลำบ่ได้เด้อค่ะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ฝาเดียวกับเมียนไปแล้วเด้อวันหนึ่งท้องค่ำ
โอ้ยเนาะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณอีพ่ออีแม่ทางสารคามเด้อค่ะเด้อป้าติโทตาสะอ่อน
สอนอย่าง
ว่าหัวค่ำนั่นลงไปหาเพื่อนสันดอกมิตรพูดหากตาแพงทางนี้
แมนเมื่อนี้พี่น้อง
ไปตาจ้างไม่อีกบ่แม่
ถ้าฟังข่าวถ้าฟังข่าว
เห็นมาน้ำเนี้ยอยากมาคือกันในท้องเนี่ยเนาะ
อย่าให้อย่าให้แต่ไปอยู่ทางไกลหลายวันดี
แมน
พยายามพี่น้อง
หลาครับหลานอนในรถกลับไปกลับมาหลาก็เมื่อยนี่แม่หลาก็อยากมารับอยู่สารคามเนาะ เขาว่าคนสารคามต่างหักตาเพียงก็อยากมาทางนี้แล้ว
เอาธรรมดาก็เห็นเป็นต้องออแต่แอะอยู่นี่เนาะ
อีกสองปีบอกโอ้ยบอกเอ้ยลาทาดูแท้ลาเทาผู้ดี
ไม่ยังสองปี
ขอบคุณหลายๆอีกสองปีแล้วจังสิจ้างมาสั่นงานบวชมาสั่น
ไม่ยังสองปี นี่พอที่บวชดิ
โอ้
บวชเองนี่นะ
นี่บัด
มีบัดนี้
โอ้
โอ้ไอ
แล้วก็ให้ลาเอิญพ่อแล้วให้ลาเอิญอ้าย จ้าขอบคุณหลายๆนะคะเด้อมวนกันโตกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ขอเสียงคนบ่ถึงหักแน่เร็ว เอาคือมีจีรีแท้ บ่ถึงหักหรือบ่หักเขากันแน่แม่ นั่นว่าแล้ว จักแก้วบ่จักแก้วบ่ น้องบ่ควรถือขา น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องอยากคอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทา ผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายเป็นเจอสัน ผลงานสุดแทนข ให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง หันอายหักน้องเด้อฟัง ไปยาอวยหลัง นำทางเส้นเก่า ขอบคุณค่ะ รักที่ดีคือรักตัวเองนะจ๊ะที่รักจ๋า น้องยังลืมเขาบ่ได้มอบตัวกับใจอายจ้าบ่ได้มีเจตนาเว้าให้หูสึกบ่ดีใจอายปานเพชรเกล็ดแก้วอยากแมวแนวสาดงวดนี้พ้นผู้ผู้ดี น้องนี้มันแค่ของเก่าของห่างเตรียมตัวนะจ๊ะน้องบ่ควรถือหา น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องอยากหอยน้ำตา ไปเมื่อนไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้ไอบินเจอสัน วันวันสู่แทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันอายหักน้องเด้อฟัง ไปยาไว้หลัง นำทางเส้นเก่า มาจากไหนเนาะแม่เนาะ ความจริงที่น้องเฮ็ดได้ตอบแทนหัวใจอายล่ะคือน้องควรถอยออกมาเคารพความหักของอายบนหัวใจดีผู้หายศาสตร์หนึ่งได้แย่งผู้บ่าวแต่สถานะเฮา มือนี้ น้องบ่บังอาจดอกนะช่วยกันร้องแม่จ้า น้องบ่ควรถือหา น้องบ่อยากเป็นคน น้องยานหอยน้ำตา ไปเพื่อนไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้ไอบินเจอสัน วันวันสู่แทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันอายหักน้องเด้อฟัง ไปยาไว้หลัง นำทางเส้นเก่า อย่าดึงเด้อแม่เด้อ สิบ่ได้รับไปฟังนี่นี่แม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อ ขอเสียงคนโสดเนี่ยเร็ว น้องบ่ควรถือสา น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าถอยน้ำตา ไปฟื้นไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้ไอ้บินประสาน คนบ้านสุดแพงขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง อันอายหักน้องเด้อฟัง ไปยาไว้หลัง นำทางเก่า คันอายหักน้องอีหลีเด้อจ้าไปยาไว้หลัง ให้อายสมหวัง กับคนที่คู่ควรเจ้า ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะแม่จ๋า เดี๋ยวขออนุญาตถอนมาไล่คนเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวสิย่างไปหาเพื่อสุคนบัดนี้ ผู้ใดใจดีสิให้แบ่งเท่าๆเนี่ยบัดนี้ มีบ่ โอ้ยมันเกี่ยวเขาที่แม่ ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอเสียงคนอยากฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงหน่อยเร็ว โอเคค่ะ เดี๋ยวจัดให้ ไปอาจารย์ไปอีกหนึ่งผลงานเพลง ขอเสียงบักลาน้อยอยู่ใส่น้อ ว่าถามหาบักลาน้อยอีหลากับพ่อท่านเฒ่าได้แม่ ขอบคุณค่ะ ลาคำเพลงให้เอ่ยเบิ่งแยงในบ่ลาพ่อเอ่ยมีวาสนาที่สุนคิงลาบ่มีแหงก็จังว่าไม่รอคักหลายไม่รู้ผู้ใดก็เป็นทหารตาแพงไม่เฮ็ดใจเอ่ยมีแหงบักลาคำแพงไม่สูนคิงแหง มือถือบักลามีไปพอใส่เพิ่นมีอยู่บ่หาเธอพอใจบ่นอคำแพง อัน บอกมีใจบอกก็ได้เอ้ยสิไปหาแม่สิละขายหัวขายหน้ามาให้บักลาคนไทยออกแล้วก็จัง สิเบิดก็ตั้งเลยพอคนไหวขอแค่บักลาพอใจที่เขาคนนี้จริงใจยังก็ได้ เอ้ยพร้อมสิเปขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะน่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ อาผู้งามใจดีพร้อมไหมเดี๋ยวนี้ เย้ ลาคำเพลงให้เอ่ยเบิ่งแยงได้บ่ลาพ่อเอ่ยมีวาสนาที่สุดยิ่งลาพอมีแหงก็จังมาเป็นโลกคักหลายไม่รู้ผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพงไม่เฮ็ดใจเอ่ยมีแหงบักลาคำแพงไม่สูงยิ่งแน่ เมื่อถือบักลามีไปมอไซค์เพิ่นมีอยู่บ่อาเธอมอไซค์บ่นอคำแพง อันเงินบ่มีใจบอกก็ได้เอ้ยสิไปหาแม่สิละขายว่าขายหน้ามาให้บักลาคนไทยและแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งเลื่อยพร้อมคนไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจยังก็ได้ อันเงินบ่มีใจบอกก็ได้เอ้ยสิไปหาแม่สิละขายหัวขายหน้ามาให้บักลาคนไทยและแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดก็ตั้งเลื่อยพร้อมคนไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่ทอคนนี้จริงใจยังก็ได้ เงยพร้อมสิเป ขอแค่บักลาพอใจ ที่ทอคนนี้จริงใจยังก็ได้ เงยพร้อมสิเป เย้ เสียงปรบมือสดๆอีกรอบกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะส่งข่าวช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวผมบอกกับพี่หลานที่ช่วงลำเรื่องต่อก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
ส่งมอบความสุขต่อ